สวัสดีครับทุกทุกคน ตอนนี้พวกเด็กแสบมันตื่นแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วมันหิว ออกมากินนมกัน มีใครเอ่ยออกมาเนี่ย น้องถุงเงินคนสวย โอ้โห ขึ้นโคมถ้วยนมเลย ใครตัวเนี่ย ที่มีทองกว่าล้าน โอ้โห ลูกหมาทำไมมากินอยู่หลุมเดียว หืม มากินอีกหลุมหลายหลุมเนี่ย อ้าวทำอะไรกันอยู่นั่นน่ะ สองตัวน่ะ มีตัง ต่อตุงอยู่ไหนเนี่ย เอามากินนมเร็วลูกมาลงมากินแล้ว โอ้โห กินเยอะๆลูกกินให้อิ่มเลย น้องถุงเงิน กินให้อิ่มเลยลูก มีอีกหลุมหนึ่งน่ะ แล้วไอ้สองหลุมเนี่ย เอามีตังลงมา